ผมเอาภาพ2อันมาให้ดูคุณผู้ชมครับ นี่คือเหลี่ยมคุณผู้ชมครับ ผมก็ว่าทำไมผมเข้าไม่ได้ทันที คือที่เข้าไม่ได้เพราะกิจกรรมนี้มีความพลาดอยู่อย่างคุณผู้ชม ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ โจสวัสดีเด็กไทยเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE แล้วเย่คุณผู้ชม กว่าจะได้ทำคลิปคุณผู้ชมครับ คือแบบกิจกรรมมันเข้าไม่ได้คุณผู้ชม ตั้งแต่เที่ยงคุณผู้ชมจนมาถึงเย็นอ่ะ คนอื่นก็ทำกันโคมโคมผมเข้าไม่ได้อยู่คนเดียวคุณผู้ชมครับก็ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมคุณผู้ชมครับเป็นกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดหรือร้านค้าลดราคาคุณผู้ชมครับคูณ3นะครับคุณผู้ชมว่าเป็นยังไงและมาเล่นยังไงนะครับ ก็จริง ๆ ก็รู้สึกเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ คือ กิจกรรมมาตั้งแต่เที่ยง ผมตั้งใจทำคลิปตั้งแต่เที่ยงแต่ก็ทำไม่ได้เพราะเข้าไม่ได้ เลิกงานมาตอนเย็นก็ทำไม่ได้เพราะเข้าไม่ได้ คือแบบ แล้วอย่างนี้ทำไปจะมีใครดูครับคุณผู้ชมครับคือแบบ คนอื่นเขาก็ทำกันหมดแล้วเออจริงป่ะ ก็ไปดูกิจกรรมเหนือคุณผู้ชมครับ แต่จริงๆกิจกรรมบั๊ก โคตร ไม่รู้จักแก้ อ้าวคุณผู้ชม ลด 49% เฮ้ย ยังไม่ทันกดเลย ผมได้ส่วนลด 49% นะคุณผู้ชมครับก็ยังไม่ทันกดกิจกรรมเหมือนกันคุณผู้ชมครับก็ บังคับท่านผู้ชมครับบังคับเข้าคุณผู้ชมครับก็คือรายละเอียดกิจกรรมคุณผู้ชมครับก็คือเอาหนึ่ง โอ้ผมเซ็ง กับกิจกรรมนี้มากคุณผู้ชมครับตั้งแต่ทำกิจกรรมมาไม่เคยเจอกิจกรรมอะไรบั๊กเท่านี้นะคุณผู้ชมครับ แล้วผมก็รำคาญเสียงเพลงด้วยคุณผู้ชม รายละเอียดกิจกรรมนะคุณผู้ชมระยะเวลากิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่10จนถึงวันที่16นะครับเปิดขุมทรัพย์เพื่อรับส่วนลดแห่งโจรสลัดคุณผู้ชม เพื่อรับส่วนลดขั้นต้นในการซื้อในร้านค้าขั้นที่1คุณผู้ชมครับจะมีร้านค้าในกิจกรรมทั้งหมด3ขั้นโดยผู้เล่นสามารถปลดล็อกร้านค้าได้ทีละขั้นจากการซื้อของครบจำนวนเพชรที่กำหนดหรือใช้เพชรในการปลดล็อกร้านค้าทันทีเมื่อปลดล็อกร้านค้าถัดไปแล้วจะมีสิทธิ์ดูดวงชะตาเพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมลดสูงสุด 90% คุณผู้ชมครับส่วนลดที่ได้รับในแต่ละขั้นจะสามารถซื้อไอเทมได้ทั้งหมด ตามที่ท่านกำหนดไว้ในกระดานนะคุณผู้ชมครับหากพบปัญหาติดต่อ call center บริการลูกค้าคุณผู้ชมครับก็คือง่ายๆว่า ส่วนลดที่เราได้คุณผู้ชมว่าชั้นแรกเนี่ยของรางวัลก็จะเป็นตัวนี้คุณผู้ชมของผมนะของรางวัลในชั้นแรกของผมก็คือจะเป็นเสื้อกล้ามนี้คุณผู้ชมครับก็คือราคา306เพชร จะซื้อเลยก็ได้คุณผู้ชมก็คือว่าเนี่ย เมื่อซื้อของครบเห็นปะถ้าผมต้องใช้เงินให้ครบนะคุณผู้ชมครับต้องซื้อของให้ครบ400เพชรถึงจะปลดล็อกไปขั้นต่อไปได้ แต่ถ้าผมไม่อยากปลดล็อกไม่อยากซื้อของให้ครบอยากไปขั้นต่อไปเลยผมต้องใช้300เพชรในการซื้อคุณผู้ชมครับถ้าใช้300เพชรในการเปิดขั้น เราจะไม่ได้อะไรเลยคุณผู้ชมครับแต่ว่าเราจะเสียเพชรไปเฉยเพราะฉะนั้นแนะนำให้ซื้อของคุณผู้ชมครับของในนี้ก็มีมากมายคุณผู้ชมครับแล้วแต่ว่าเราจะซื้ออะไรถามว่าเอ้ยพี่ครับ เงินพี่มีแค่นี้พี่จะซื้อของได้เยอะแค่ไหนครับพี่ พี่ก็คงไม่ได้ซื้ออะไรเยอะมากมายคุณผู้ชมเพราะส่วนลดมันน้อย หลักๆพี่ก็คงจะซื้อของที่จำเป็นของที่พี่อยากได้ไว้คุณผู้ชมครับ ลี่ก็จะมารีวิวให้ดูคุณผู้ชมนี่ครับอันนี้10 กล่อง จะได้ถาวรไม่แน่จริงๆปืนนี้ก็ เป็นปืนที่ไม่ค่อยหยิบมาเล่นคุณผู้ชมแต่ว่าก็อยากได้ถาวรนะคุณผู้ชมจัดไปสัก10 กล่องคุณผู้ชมโอเคขอซื้อปืนก่อนคุณผู้ชมครับจริงๆชุดนี้ก็สวยคุณผู้ชมว่าชุดผู้หญิง2ตาเนี่ยตา2สีเนี่ยไม่แน่ว่าผมอาจจะมาเอาคุณผู้ชมครับแต่ว่าเดี๋ยวผมมาเก็บตกทีหลังถ้าใครดูคลิปพี่จะรู้ดีว่าพี่เป็นสายเก็บตกนะครับผมนะครับคุณผู้ชมบัตรสร้างห้องไม่ซื้อกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมมีเยอะแหละ อีกอย่างผมมีบัตรสร้างห้องเยอะคุณผู้ชมแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยกล่องสุ่มชุดมีครบแล้วคุณผู้ชมตัวนี้ก็มีครบทุกอย่างแล้วเสื้อคุณผู้ชมเพชรไม่พอตัวปืน ซื้อตัวปืนเก็บไว้ดีไหมเนี่ย เหลืออยู่147เพชรคุณผู้ชมครับก็คือถ้าเกิดว่าเนี่ยตอนนี้ผมซื้อไป180เพชรคุณผู้ชมมันขึ้นอยู่180เลยคุณผู้ชมแล้วก็400ถ้าเกิดผมซื้อต่อคุณผู้ชมครับถ้าเกิดผมซื้อครบ400ผมถึงจะเปิดขั้นที่2คุณผู้ชมว่าขั้นที่2จะได้ส่วนลดเท่าไหร่แล้วก็ขั้นที่2จะเป็นอะไรแต่ถ้าเกิดได้ยังไม่ครบคุณผู้ชมครับผมก็จะไม่เปิดขั้นที่2คุณผู้ชมก็คือง่ายว่าถ้าจะเปิดขั้นที่2ได้น้องต้องใช้เงินให้ครบคุณผู้ชมเมื่อข้ามไปแล้วเมื่อเราไปขั้นที่2แล้วเราสามารถย้อนกลับมาซื้อของในขั้นแรกได้นะครับแต่ส่วนลดในขั้นที่2จะต่างกับขั้นแรกนะครับส่วนลดจะน้อยขึ้นจะน้อยลงหรือจะมากขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่ดวงคุณผู้ชมว่าเราจะสุ่มได้อะไรแต่หลักๆถ้าเป็นคนที่เติมหนักๆส่วนใหญ่ส่วนลดจะได้ น้อยนะครับก็คือว่ามันจะได้ของแพงคุณผู้ชมถ้าคนที่เติมหนักๆอ่ะอย่างพี่เติมหนักก็คือแบบว่าส่วนลดมันก็เลยแบบว่าน้อยนิดนึงอะไรอย่างงี้คุณผู้ชมครับกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ ถ้าเกิดเป็นสายเติมมันก็ค่อนข้างคุ้มนะครับคุณผู้ชมครับเพราะบางอย่างก็คือเป็นของที่หลายคนอยากได้เช่นตัวปืนตัวบัตรเป็นชื่อหรือแม้แต่รองเท้าหรือแม้แต่ชุดที่จะมาใหม่คุณผู้ชมครับแล้วก็มีชุดหัวขาวด้วยแต่ไม่มีชุดหัวขาวผู้ชายนะครับ มีแต่ชุดหัวขาวผู้หญิง ซึ่ง จริงๆอยากได้ชุดหัวขาวผู้ชายมากกว่านะเพราะตัวนี้พี่ก็ยังไม่มีคุณผู้ชมครับ โอเคคุณผู้ชมครับผมพลาดไปอย่างคุณผู้ชมครับผมเลยตัดคลิปออกมาก่อนคุณผู้ชมครับคือ ผมรู้เหตุผลที่กิจกรรมบั๊กเข้าไม่ได้คุณผู้ชมเห็นเปล่านี่ เห็นหน้าปกกิจกรรมไหมครับคุณผู้ชมขอแคปหน่อย ท่านผู้ชมเห็นอะไรที่หายไปไหมคุณผู้ชมครับ ฮันเน่ถ้าคุณผู้ชมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมเอาภาพ2อันมาให้ดูคุณผู้ชมครับ นี่คือเหลี่ยมคุณผู้ชมครับผมก็ว่าทำไมผมเข้าไม่ได้ทันที คือที่เข้าไม่ได้เพราะกิจกรรมนี้มีความพลาดอยู่อย่างคุณผู้ชม พลาดตรงชิ้นที่2คุณผู้ชมป่ะมันเป็นหัว GM ใช่ไหม เมื่อเช้าไม่ใช่หัว GM คุณผู้ชมเมื่อเช้ามันคือบัตรสร้างห้องสีแดงซึ่ง <laughs> เหมือนกับว่าเขายังไม่อยากจะแจกคุณผู้ชมบัตรสร้างห้องสีแดงคือยังไม่อยากให้ใครได้บัตรสร้างห้องสีแดง ก็เลยมีการเก็บคุณผู้ชมแต่ผมมี10ใบอยู่แล้วนะ ก็เลยมีการเก็บออกคุณผู้ชมครับโดยการบั๊กไม่ให้กิจกรรมเข้าได้คุณผู้ชมไม่ให้คนเข้าได้เลยเห็นปะ โอ้โห DC เร็วมากคุณผู้ชมเขาลบบัตรสร้างห้องสีแดงออกไปแล้วคุณผู้ชม แต่เมื่อเช้าผมแคปภาพไว้ทันนะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่มันจะออกไป ก็ดูเอาเลยคุณผู้ชมครับคือแบบ ฮะผมก็ว่าทำไมผมเข้าไม่ได้คือแบบทำไมผมเข้าไม่ได้ดิอ๋อคือบัตรสร้างห้องสีแดงไม่อยากขาย ก็เลย แต่ใส่มาผิดไงก็เลยต้องเอาออกคือแบบ อย่างนี้ก็ได้อะครับคุณผู้ชมครับตอนเช้ามีบัตรสร้างห้องสีแดง ไม่น่าทำไมผมพยายามเข้าเท่าไหร่ก็เข้าไม่ได้คุณผู้ชมครับพอเขารู้ว่าผิดพลาดปุ๊บเขาเลยปิดไม่ให้เข้าแล้วเขาก็เอาออก คือใครที่เข้าตอนเช้าแล้วได้ซื้อบัตรสร้างห้องสีแดงก็โชคดีไปคุณผู้ชมโชคดีหรือเปล่าผมแค่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเท่าที่ได้มาผมก็ไม่มันไม่เห็นประโยชน์คุณผู้ชมคือแบบมันแค่สร้างห้องแบบว่าในโหมดแบบว่า CC อ่ะ ตั้งค่าได้มากขึ้นแต่ว่ามันสร้างห้องแบบใหญ่ไม่ได้ซึ่งผมก็มองว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์นะแต่ก็อาจจะมีหลายคนที่อยากได้คุณผู้ชมครับก็เลยว่าอย่างนั้น แต่ก็ดูเอาละคุณผู้ชมครับคือเช้าเป็นอย่างหนึ่งเย็นเป็นอย่างหนึ่งแล้วผมก็งงเอ้ยมันทำไมผมเข้าไม่ได้อ๋อเพราะงี้นี่เองคุณผู้ชมครับผมก็เลยรู้ว่า นะ ก่อนนะจริงๆคุณผู้ชมแล้วก็เมื่อกี้ผมลืมสุ่มคุณผู้ชมว่าปืนที่ผมซื้อมาคุณผู้ชมครับก็นี่ ในนี้ก็จะมีแบบอะไรเนี่ย Desert Eagle คุณผู้ชมครับก็คือบวก magazine บวกระยะแม่นยำบวกแม่นยำคุณผู้ชมครับเสริมแม่นยำแล้วก็ตัวนี้บวก damage และ magazine คุณผู้ชมก็ดีนะคือในนี้ส่วนใหญ่เป็นปืนดีผมผู้ชมครับถ้าได้ไหนก็ดีหมดคุณผู้ชมเพราะว่า หลักๆตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าถ้าได้ก็ดีคุณผู้ชมครับแบบว่า มีแต่ปืนที่น่าสนใจคุณผู้ชมก็เลยซื้อมาแล้วผมก็จะมาเปิดคุณผู้ชมครับจัดไป คือแต่ผมก็ว่าเอ้ยทำไมกิจกรรมมันเข้าไม่ได้คุณผู้ชมครับคือ เพราะงี้นี่เอง จัดไป5กล่องคุณผู้ชมครับขอถาวรสักหนึ่งอย่างเท่ากันนี่ ไม่มีถาวรเลยคุณผู้ชมครับแต่อย่างน้อยก็ได้เล่นมาเอาไว้ใช้คุณผู้ชมครับก็คือแบบยังดีที่ยังมีให้เราใช้คุณผู้ชมครับถึงจะไม่ได้ถาวรก็เถอะ ผมก็ว่าทำไมกิจกรรมมันเข้าไม่ได้มันแบบเฮ้ยมันอะไรวะมันอุกมันอักมันเอ็กอะไรแบบกิจกรรมเข้าไม่ได้ผมก็ยังตั้งใจ เกลียดเสียงเพลงมากเลยตั้งใจตอนนี้ผมเข้ามาแล้วเห็นว่าเอ้ยมันเป็นหัว GM คุณผู้ชมว่าจริงๆอ่ะมันจะเป็นบัตรสร้างห้องสีแดงใช่ป่ะแล้วคือแบบว่านั่นแหละเขาก็ทำการเอามันออกเพราะว่าคือแบบ ไม่รู้นะคุณผู้ชมว่าเหตุผลคืออะไรคุณผู้ชมแต่ว่าพอผมไปดูที่เพจ Garenafreifire มาแล้วซึ่งเขาก็เปลี่ยนรูปตรงนั้นเหมือนกันรูปที่โปรโมทไปเมื่อตอนกลางวันคุณผู้ชมครับจะเป็นรูปที่มีบัตรสร้างห้องสีแดงแต่พอมาตอนเย็นปุ๊บเขาก็แก้รูปนั้นออกคุณผู้ชมครับซึ่งเหตุผลผมก็ไม่แน่ใจว่าเหตุผลคืออะไรคุณผู้ชมครับแต่ว่า หรืออาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เอามาเข้ามาขายก็ได้คุณผู้ชมครับเขาก็เลยว่าเอ้ยมีการแบบว่าเปลี่ยนออกไปอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยแบบว่าเอ้ย เนี่ยคุณผู้ชมครับเห็นป่ะพอเข้ามาอีกรอบตอนนี้เขาแก้เสร็จแล้วคุณผู้ชมครับก็คือแบบว่าเห็นป่ะบัตรสร้างห้องสีแดงหายไปคือ จุดที่ควรจะมีบัตรสร้างห้องก็ตัดออกไปเฉยๆเลย <laughs> ง่ายดีคุณผู้ชมครับสำหรับกิจกรรมนี้คุณผู้ชมส่วนชุด หลักๆที่เป็นอีเวนต์ของกิจกรรมนี้เลยเป็นของใหม่เลยก็คือชุดนี้คุณผู้ชมครับถามว่ามันสวยไหมครับพี่ ในมุมมองของพี่ครับคุณผู้ชมก็พอได้คุณผู้ชมครับเหมือนชุด assassin คุณผู้ชมครับ ในมุมมองนะเหมือนชุดของ assassin คุณผู้ชมเพราะมีมีดเหน็บด้วยคุณผู้ชมครับมองเป็นชุด assassin หญิงมากกว่าแล้วก็ รองเท้าปลายงอคุณผู้ชมรวมทั้งผ้าปิดปากที่แบบว่าเอ้ยกันโควิดหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย ทรงผมคุณผู้ชมครับแต่ทรงผมไม่ค่อยสวยนะโดยรวมของพี่ละพี่ชอบตาอย่างเดียวคุณผู้ชมครับในกิจกรรมเนี้ยชุดเนี้ยชอบอย่างเดียวคือสีตาคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นสีเหลืองกับสีน้ำเงินคุณผู้ชมครับจริงๆถ้าเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินจะเป็นอะไรที่สวยมากคุณผู้ชมครับพี่ชอบแบบว่าการเพ้นตาที่แบบว่าสองสีคุณผู้ชมครับเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเกม Free Fire นะคุณผู้ชมครับพี่ก็เลยค่อนข้างที่จะชอบ นะครับคุณผู้ชมครับก็ไขข้อข้องใจแล้วทำไมพี่ถึงเข้ากิจกรรมไม่ได้สักทีไม่ได้รีวิวกิจกรรมสักทีคุณผู้ชมตั้งแต่เช้าคุณผู้ชมแบบว่า เพิ่งจะได้มารีวิวตอนเย็นจริงๆพี่จะตัดปกนะพี่มาตะกิดใจตอนพี่ไปเห็นในเฟซชมพี่ก็เลยว่าเอ้ยลองไปหาปกเก่ามันปกมาเช้าชมก็คือให้สายแจกส่งมาให้ชมแล้วก็มาเทียบกันดูก็เลยรู้ว่า อ๋อมันอย่างนี้นี่เองมิน่าเราถึงเข้าไม่ได้ <laughs> ก็ตามนั้นท่านผู้ชมครับก็คือบัตรสร้างห้องสีแดงอาจจะยังไม่แบบว่าคือเขายังไม่พร้อมที่จะขายท่านผู้ชมส่วนถามว่าเอ้ยพี่ครับเราจะรับยังไงอะไรยังไงท่านผู้ชมครับก็คิดว่าเดี๋ยวต้องมีในอนาคตออกมาแน่นอนท่านผู้ชมแน่นอนท่านผู้ชมก็ว่าฝากติดตามไว้ก่อนแล้วท่านผู้ชมครับแล้วถามว่าเอ้ยพี่ครับแล้วหัวเจมมันสวยไหมพี่หลังจากที่เขาเปลี่ยนเข้ามาแล้ว แล้วแต่คนชอบท่านผู้ชมแล้วแต่คนมองท่านผู้ชมครับแต่ถ้าถามว่าสวยไหมมันก็ เหมือนหัวทั่วๆไปท่านผู้ชมแค่มันเป็นสีดำพี่คิดว่าถ้าเป็นสีขาวมันจะสวยกว่านี้ท่านผู้ชมครับนี่หัว GM อาจจะเหมือนหัวเขียวท่านผู้ชมครับแต่ว่าเนี่ยเห็นปะจะเป็นสีดำไม่เฉย ซึ่งสีเขียวอ่ะพี่มองว่า layer มันแบบว่าคือยังไงเหมือน layer มันแตกไปหน่อยถ้าเทียบกับสีดำอ่ะเห็นปะ ถึงมันจะลงรายละเอียดเส้นเยอะท่านผู้ชมแต่ว่าผมว่ามันภาพมันแตกไปหน่อยสำหรับหัวเขียวท่านผู้ชมแต่ก็เป็นหัวย้อมสีอีกหัวหนึ่งท่านผู้ชมครับถ้าเกิดออกมาเป็นสีแบบ เขียวเหลืองแดงชมพูอะไรอย่างงี้มาแบบหลายๆสีก็น่าจะสวยท่านผู้ชมแต่ว่า หลักๆหัวขาวมันก็ยังเด่นอยู่ท่านผู้ชมผมว่านะในมุมมองผมอะ หัวขาวมันดูสวยกว่าท่านผู้ชมครับแต่ว่าที่ผมไม่ค่อยใส่หัวขาวเลยเพราะว่า <laughs> หลักๆอ่ะคือพี่ใส่หัวกระต่ายอยู่พี่ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่หัวขาวนะครับท่านผู้ชม ก็ตามนั้นท่านผู้ชมเหตุผลง่ายๆที่มันไม่มาก็เพราะว่า ต้องการจะเอาบัตรออกนะท่านผู้ชมครับก็ตามนั้นไปเดี๋ยวพี่จะลงคลิปละ เสียเวลามากท่านผู้ชม